คิดว่าอย่างเรื่องของการไม่มีเงินดาวน์เนี่ยซึ่งมันจะเป็นลักษณะของการจ่ายเป็นค่าเช่าของตัวทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยนะครับ คิดว่าเป็นหนึ่งใน เรื่องที่ น่าสนใจที่สุดเลยในข้อเสนอนโยบายชุดนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการบ้านของรัฐบาลเนี่ยมันมักจะเน้นสร้างบ้านสำหรับขายให้ประชาชน ซึ่งพอมันเป็นการสร้างบ้านสำหรับขายเนี่ยมันก็จะต้องพึ่งพาเงินดาวน์แล้วก็สินเชื่อใช่ไหมครับแต่ว่าประชาชนในกลุ่มที่เข้าถึงบ้านได้ยากเนี่ยก็มักจะเข้าถึงสินเชื่อได้ยากด้วยมีเงินที่จะมาเป็นเงินก้อนในการดาวน์เนี่ยได้ค่อนข้างลำบากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตัดประเด็นเรื่องเงินดาวน์ออกไปเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่น่าจะช่วยให้กลุ่มประชาชนที่ต้องการรับการสนับสนุนเรื่องบ้านมากที่สุดเนี่ยสามารถเข้าถึงบ้านของรัฐบาลได้มากขึ้นนะครับ ปัญหาที่อาจจะตามมาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความต้องการที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพในพื้นที่เมืองเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนค่อนข้างเข้าถึงที่อยู่อาศัยในลักษณะนี้เองเนี่ย ได้ค่อนข้างยากใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยถ้ามันเปิดโอกาสให้ถือครองในรูปแบบของทรัพย์อิงสิทธิ์ได้ยาวถึง 99 ปีเนี่ยมันแทบจะเทียบเท่ากรรมสิทธิ์อยู่แล้วนะครับมันอาจจะทำให้บ้านเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถูกเอามาหมุนเวียนแล้วก็รองรับความต้องการของประชาชนที่ต้องการการสนับสนุนเรื่องบ้านจากรัฐบาลจริงๆได้นะครับมันก็ต้องมีการขยายโครงการออกไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ได้ออกแบบให้ตัวนโยบายนี้เนี่ยมัน คือกลุ่มคนที่เขาไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งพาบ้านของรัฐบาลแล้วเนี่ยเขาเลือกที่ย้ายออกไปใช่ไหมครับซึ่งมันก็อยู่ที่อย่างที่บอกไปอยู่ที่เงื่อนไขในการออกแบบการครอบครองการเช่าด้วยนะครับว่าเป็นยังไง กลุ่มคนที่จ่ายค่าที่เขาเรียกว่าเป็นเงินผ่อน30ปีนะครับจ่ายเงินผ่อนไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีความต้องการในการที่จะอยู่ในที่อยู่อาศัยของรัฐต่อแล้วเนี่ยก็อาจที่จะเลือกที่จะถือครองต่อไปแล้วก็อาจจะเก็งกำไรอาจจะปล่อยเช่าต่อซึ่งมันก็จะเป็นการกีดกันคนกลุ่มอื่นที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยมากกว่าเนี่ยในการเข้าถึงโครงการของรัฐบาลจากการที่รัฐบาลออกแบบวิธีเช่าแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การกำหนดเงื่อนไขของการเช่าซึ่งก็คงต้องรอดูรายละเอียดของนโยบายของรัฐต่อไปนะครับ จริงๆรัฐบาลมีที่ในมือเยอะประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ที่จำนวนมากถ้าเป็นที่ในเขตเมืองเนี่ยก็มีศักยภาพที่จะนำมาพัฒนาที่อยู่อาศัยต่อนะครับตัวโครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยที่ดินประมาณ คือถ้าภายในรัฐบาลนี้นะครับจะใช้ที่ดินประมาณ700ไร่รวมๆใน25ทำเลใช่ไหมครับแต่ว่ารัฐบาลถามว่ามีที่ดินอื่นๆนอกเหนือจาก700ไร่นี้ที่จะเอามาใช้ได้ไหมจริงๆแล้วมีนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าไม่ใช่ที่ดินการรถไฟก็เช่นที่ดินของกองทัพใช่ไหมครับซึ่งในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยเรามีที่ดินทหารอยู่ประมาณ 5,200 ไร่นะครับและมันยังมีที่ดินของรัฐในรูปแบบอื่นที่มันยังไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสมเต็มที่ครับที่ดินเหล่านี้เนี่ยจริงๆรัฐสามารถที่จะนำเข้ามานะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในการสร้างบ้านแล้วก็สร้างบริการสาธารณะต่างๆให้ประชาชนเนี่ยได้มากขึ้นครับ การทำนโยบายอื่นๆใช่ไหมครับที่คู่ขนานกันว่ามันจะทำยังไงให้ชีวิตคนดีขึ้นเพียงพอที่สุดท้ายแล้วเขาสามารถที่จะเลิกเช่าบ้านของรัฐบาลเนาะแล้วก็เลือกไปหาบ้านเช่าของตัวเองหรือว่าซื้อบ้านของเป็นของตัวเองในเขตเมืองได้จริงนะครับมันก็เป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ให้ประชาชนด้วยใช่ไหมครับเป็นเรื่องของการที่รัฐบาลจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันอย่างไรที่ทำให้คนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงบ้านเนี่ยได้ง่ายขึ้นจริงๆเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะการสร้าง บ้านของรัฐบาลเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับปัญหาที่คนเข้าไม่ถึงบ้านแต่ว่ามันไม่พอเนาะมันจะต้องทำเรื่องอื่นคู่ขนานกันไปด้วยครับ